สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอยู่นอกสถานที่นะคะกับน้องดานะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Ford by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะน้องดาจะพารับชมนะคะตัว Next Gen Ranger คันนี้เลยนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นตัว Cab XL Plus ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่ลูกค้าน้องดานะคะ ชอบมากๆเลย แล้วก็ซื้อกับน้องดาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ในรุ่นของตัวโมเดลก่อนนะคะ แต่เพื่อที่จะไม่พลาดในการตกแต่งนะคะ ของตัวรถรุ่น Next Gen สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะพารับชมค่ะว่าแต่งออกมาเท่ไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นตัวนี้ค่ะของตัวรถนะคะ ราคาเราจะจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นด้วย แต่เกียร์เนี่ยแต่เครื่องเนี่ยเล็กลงนะคะ มาเริ่มต้นกันดูเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างเลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับตัวฟอนต์ข้างหน้านะคะ ที่เราเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้จะทำเป็นตัวหน้าหน้ากระจังให้เหมือนตัว Raptor นะคะ มาพร้อมกับตัว เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้สีดำนะคะ ตัดกับขอบสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ด้านบนนะคะ เป็นไฟหน้ากระจังเนี่ยสามจุดก็จะเป็น สาม จุดแบบนี้ให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้ากระจัง ในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงด้านล่างนะคะสำหรับรุ่น X Plus เราก็มีห่วงลากจูงเข้ามาให้แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ที่เห็นเด่นๆเลยนะคะ เข้ามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ C-Cam นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ โคมไฟนะคะของอันเดิมจะเป็น Multi Reflector นะคะ แต่แต่เรานะคะ เปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ C-Cam แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับตัวลูกแก้วด้านในที่เป็นสีแดง แล้วก็ ครอบลูกแก้วลูกค้าเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคันนี้ลูกค้าติดในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเข้ามาด้วยนะคะ แต่น้องดาแนะนำนะคะว่าตัวรุ่นใหม่ที่เป็น Next Gen นะคะ ถ้าทำไฟโคมหน้าเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องติดครอบไฟหน้าเราจะเห็นไฟ C-Clamp ที่เต็มแล้วก็สวยงามกว่านี้ค่ะ มาในส่วนของตัวด้านบนนะคะ เป็นตัวในส่วนของตัวฝากระโปรงทรงฟิสนั่นเองค่ะ ลูกค้าเลือกทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำค่ะ ตัดกับขอบสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้แรดเป็นตัวสีแดงนั่นเองค่ะ แบบนี้เลย ก็ดูหล่อดูเท่ไม่แพ้กันเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะเห็นนะคะ ดีไซน์ที่ออกมาใหม่ของตัว Next Gen เนี่ยด้านข้างเราจะตีโป่งออกมาหน่อยนะคะ ซึ่งรถอาจจะดูมีมิติแล้วก็กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อแบบใหม่ที่เราติดตั้งให้คือ หก นิ้วเป็นแบบหมุด ซึ่งรถเนี่ยมีในส่วนของตัว สาม นิ้วมาให้แล้วนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นแบบคันนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างมาเลย ด้านล่างมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ขอบ สิบหก ออฟโรดค่ะ ลายดอกไม้ลายยอดฮิตนี่เองนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ยางของเรานะคะ ก็เป็นยางวันเตอร์ เอ ที สาม เช่นเคยค่ะ เป็นแบบนี้ก็หล่อมากๆแล้ว มาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้นะคะ ที่แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตัวเทอร์โบนะคะ คือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ เก้า Plus เรานะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็น Next Gen นะคะ ตัวนี้ราคาเนี่ยต่างจากตัวเก่าแค่ เจ็ดพัน บาทนะคะ สิ่งที่ลูกค้าได้เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้เรามีไฟเลี้ยวเข้ามาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะแต่ยังเป็นพับมืออยู่นะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ เก้า Plus ด้านบนนะคะ เป็นคิ้วกันศาสตร์บานหน้าแล้วก็บานผู้โดยสารนะคะ แล้วก็รองเบ้านะคะกันรอยค่ะแบบนี้เลย แล้วก็ลายกราฟิกด้านข้างค่ะ ลูกค้าก็เลือกคำว่า Raptor นะคะ สกรีนคำว่า Wildtrak ค่ะ สัดโคนจนถึงด้านหลัง มาพร้อมกับบันไดข้างที่เป็นแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ก็คือกันลื่นด้วยนะคะ เต็มเท้ารับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวครอบฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันของเรานะคะ ก็เป็นตัวครอบแล้วก็น้ำมันของเรานะคะ ใช้น้ำมันดีเซลนะคะ เหมือนเดิมถังน้ำมันเราสามารถบรรจุน้ำมันได้ถึง แปดสิบ ลิตรนะคะอ่าด้านหลังค่ะ มาพร้อมกับตัว roll bar นะคะ ของรุ่นตัว Outlander นั่นเองค่ะ แต่ตัวใหม่ที่เป็นสัญลักษณ์ใหม่ก็จะเขียนคำว่า จี ที นะคะสำหรับรุ่นตัวนี้มีห่วงมัดสัมภาระมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบ liner ของเราเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ รุ่นตัว Next Gen เนี่ยเวลาเราเจาะ liner นะคะ ก็จะเข้ากับตัวร่องของตัวขอบพอดีนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เจาะกับตัวรถโดยตรงเหมือนตัวรุ่นก่อนนะคะ มาในส่วนของตัวด้านหลังครอบไฟหน้าไอ้ครอบไฟท้ายติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ครบถ้วนเลย ลายสติกเกอร์ค่ะ พร้อมกับกาบท้ายตัวรถแบบนี้นะคะ ที่ปั๊มนูนคำว่าอ่า Ranger นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ไฟเบรกดวงที่สามค่ะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยกันชนท้ายเหล็ก ซึ่งตัว เอ็กซ์ เก้า Plus นะคะ จะยังไม่มีกันชนท้ายเหล็กค่ะ เราติดตั้งตัวกันชนท้ายเหล็กตัวนี้มาให้เลยนะคะ เป็นตัวแบบดีมากๆเลยนะคะ ทรงสวยแล้วก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว liner ด้านหลังของเรานะคะ แบบนี้เลย liner ของเราเนี่ยกว้างขึ้นนะคะแล้วก็ขอบเรียบ liner เราเนี่ยก็เรียบมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ไม้บรรทัดในการใช้งานวัดนะคะ ในสำหรับลูกค้าที่ทำรับเหมานะคะ หรือว่าวิศวกรสามารถใช้งานกับตัวรถได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะคะ ในรุ่นของตัว Next Gen นะคะ ในรุ่นของ Open Cab เราก็ยังสามารถเปิดในส่วนของตัว Cab นะคะ แบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ด้านหลังกว้างสะดวกสบายนะคะ ของคนนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ เข่าไม่ติดนะคะ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเกินไปนะคะ มาพร้อมกับตัวล้ออ่าตัวเบาะนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเราเนี่ยทำเบาะใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยพร้อมกับปักสกรีนนะคะคำว่า Next Gen Ranger เข้ามาให้ลูกค้าเลือกเดินได้สีแดงนะคะ แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับหัวเกียร์แบบใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเข้าเกียร์ง่ายมากๆเลยกว่ารุ่นก่อนด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะที่เป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทรงแบบ iPad เลยนะคะ แบบรองรับ Auto ด้วยนะคะ รองรับ Apple Auto นะคะ ตัวนี้ Android Auto นะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง ยู เอส บี นะคะ Type C อะไรทุกอย่างเรามีมาให้ครบเลยนะคะ แอร์เราก็มีปรับมาให้ทั้งหน้าจอแล้วก็เป็นแบบ manual ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะไฟ เราก็มีในส่วนของตัวไฟ auto นะคะ เข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นตัวตัวนี้นะคะ พวงมาลัยค่ะ แล้วก็หน้าจอด้านหลังที่เป็นดิจิตอลแบบใหม่แล้วนะคะ ขนาด แปด นิ้วนั่นเองค่ะ เนี่ยคอนโซลแบบใหม่นะคะ ตัวนี้น่าใช้งานกว้างขวางกว่าเดิมนะคะสำหรับรุ่นตัว Cab เอ็กซ์ แอล Plus แล้วก็แผงประตูนะคะ เราก็เปลี่ยนในส่วนของตัวที่เปิดประตูแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมกระจกด้านข้างแบบนี้เลยค่ะอ่า แบบนี้นะคะ การตกแต่งรถรุ่นตัว Next Gen ค่ะ Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ก็ออกมาดูหล่อแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ขับไปไหนมีแต่คนมองน้องดานะคะนำรถคันนี้มาส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดนะคะ นครศรีธรรมราชค่ะ หรือที่โคราชนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่สนใจออกรถแคปกับน้องดานะคะ และแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาน้องดาโดยตรงตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือก็ add ไอ ดี ไลน์คุยโปรโมชั่นกับน้องดาได้นะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ มีออกรถเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือแต่งเต็มแบบคันนี้ออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่าลืมติดต่อหาน้องดานะคะ เพื่อรับรถหล่อๆแบบนี้ถึงบ้านและเป็นเจ้าของ ฟอร์ดตัว Next Gen กันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไว้จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ